ไม่หยุดไม่ยอมพักผ่อนเที่ยวตลอดตลอดไปเรื่อย
ตอนนี้ผมมาถึงสนามช้าง ตรงนู้น เหมือนจะเป็นเส้นทางลงไปสนามแข่ง ลงมาครั้งแรกแล้วก็ที่อยู่ ทางด้านนี้ครับก็เป็นอาคารใหญ่ๆที่เป็นไฮไลท์เดี๋ยวอาจจะ ขับรถไปด้านหน้านิดนึงแล้วไปจอดข้างหน้า ส่วนที่ผมมาจอดรถตรงนี้นะครับวันนี้ จะเป็น ร้านกาแฟ แล้วก็มีร้านอาหารด้วย
เที่ยวตลอดตลอดไปเรื่อยเปื่อยกลับมาก็ปนไปเรื่อยทั้งปวดทั้งเมื่อยทั้งนี้ทั้งเพลียอายุเพิ่มขึ้น
ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ด้านบนของเขากระโดงแล้วนะ เมื่อกี้ขับรถผ่านมาจะมีสะพานชมปากของภูเขาไฟด้วย แต่มาครั้งแรกยังงงๆอยู่เหมือนเขากำลังมีก่อสร้างอะไรกันอยู่ผมเลยจอดรถไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง ตรงนี้เป็นด้านหน้าของ อาคารร้านค้าครับมีร้านกาแฟด้วย แล้วก็วันนี้เจ้าหน้าที่เขามาทำงานกัน ตอนนี้ผมกำลังพาไปที่หน้าองค์พระนะ เดี๋ยวจะไปดูวิวกันด้านหน้า จากจุดนี้ก็จะเห็นเป็นตัวเมืองบุรีรัมย์เลยครับ นู่นสนาม ช้างที่ผมไปจอดรถอยู่ เดี๋ยวจะลงไปดูปล่องภูเขาไฟครับ ตรงนี้เขามีหินลอยน้ำให้ดูด้วย หินแท้ๆครับหินจริงๆเลย ลอยน้ำได้ ตรงทางลง ถึงแม้ว่า จะเป็นน้ำตกจำลองนะ แต่มีความรู้สึกว่าไอน้ำไอเย็นก็ ช่วยได้เยอะทีเดียว
อยู่นิ่งสมังทำได้ไหมเนี่ยดูแล้วก็แสนเพลียตาลุงคนเนี้ยเที่ยวได้เที่ยวดีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาความแก่ชาได้ชาก็เพิ่มขึ้นทุกปี
ที่เห็นอยู่นี่คือปากปล่องภูเขาไฟนะครับ
พอออกไปก็ทำตัวได้ดี
เขามีสะพานให้เดินข้ามปากปล่องด้วย
ความป่วยไม่มีความเจ็บก็ไม่มา ชีวิตวัยรุ่นตอนปลาย
เดี๋ยวไปดูปากปล่องภูเขาไฟด้วยกัน
ช่างหน้ามันไส้ขัดหูขัดตา อยากพาไปปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยหมูปล่อยมาปล่อยวัวปล่อย
ตอนนี้ที่ปากปล่องก็จะมีน้ำขังครับ แล้วก็มีปั๊มน้ำน่าจะสูบน้ำไปใช้งาน ลักษณะของสะพานที่ผมเดินก็เป็นสะพานลวดสลิงเป็นสะพานแขวนครับ
ปล่อยวัวปล่อยควาย ลุงบอกแกจะอยู่อีกไม่นานขอหาความสำราญเสียก่อนได้ไหมชีวิตแกชอบเดินทางไกลถ้าเป็นไปได้อยากไปดาวอังคารชีวิตมันก็แค่นี้ก็อยากไปที่ที่แกต้องการถ้าถึงตอนลอยอังคารสถานที่ต้องการก็คงไม่ได้ไป
ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดภูม่านฟ้านะ เมื่อวานมากับผู้พันโหทีนึงแล้วแต่ไม่ได้ลงถ่ายรูปกันเนื่องจากว่าต้องไปที่อื่นอีก บรรยากาศ แดดแรงเลยทีเดียววันนี้ ตรงที่เห็นข้างหลังครับเป็นหินซ้อนๆกันเมื่อวานนะผู้พันบอกว่า เขาจะซ้อนกันเสร็จแล้วเนี่ยจะแกะสลัก ทำเป็นเหมือนปราสาทหินนะครับ แล้วก็ตรงฝั่งที่ผมขับรถเข้ามาตอนนี้เป็นทางเข้า จากที่ผมขับรถเข้ามาเนี่ยจะมีสองฝั่งนะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเจดีย์ที่ทำเสร็จแล้วแล้วก็มาถึงฝั่งเนี้ย ฝั่งนี้ที่ผมขับรถผ่านมา ก็จะเป็นหินแกะสลักแล้วก็เป็นอาคารที่เกิดจากหินซ้อนเรียบร้อยแล้ว และมีการแกะสลักอย่างสวยงามทีเดียว ข้างในนู้นจะเป็นหินซ้อน ซ้อนกันเป็นรูปร่างของปราสาท แล้วก็มีการแกะสลักค่อนข้างสวยงามทีเดียว เดี๋ยวผมพาเดินไปดู
ผ่านวัน ผ่านเดือนเลือนมาเป็นปี ทั้งดีไม่ดีไม่เคยหอยหา ไม่เคยนึกถึงแนววันข้างหน้า เรียนรู้คุณค่าในปัจจุบัน ดำเนินชีวิตให้ถึงที่สุดในร่างมนุษย์ที่แสนคุบขันจะดีจะร้ายก็ช่างหัวมันจะไม่ยึดมั่นก็โชคชะตา อนาคตเป็นความกังวลความทุกข์ก็หนุนไปกับอดีตชีวิตคันท่าในต้องเร่งรีบเขายังสักที่กับปัจจุบัน อนาคตเป็นความกังวลความทุกข์ก็หนุนไปกับอดีตชีวิตคันท่าในต้องเร่งรีบเขายังสักที่กับปัจจุบัน โอ้ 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 โอ้
เท่าที่ดูผมว่า ค่อนข้างแปลกตาทีเดียวนะ ดูแล้วก็เป็นหินนี่แหละแต่ เป็นขีดขีดขั้นๆแล้วก็ชั้นหิน มีน้ำซึมลงมาด้วยไม่รู้ว่ามาจากผิวดินตอนฝนตกหรือเปล่า แต่ข้างล่างก็มีน้ำที่เห็นเขียวๆครับ ที่มีน้ำเขียวๆแล้วก็มีชั้นหิน เราได้เห็น ก็ลักษณะของสระน้ำไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ แต่หินตรงนี้ก็ดูแปลกตาดีสำหรับคลิปบุรีรัมย์นางรองวันที่สอง ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ พรุ่งนี้มีแผนจะไปพบ เพื่อนร่วมงานตอนสมัยทำงานอยู่ที่บ้านกรวด ร่ำรวยอยู่ดีมีสุขกันเดี๋ยวไปทักทายกันหน่อยวันพรุ่งนี้ เจอกันครับชาวบ้านกรวด สวัสดีครับ
ไอ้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  ไม่หยุดไม่ยอมพักผ่อนเที่ยวตลอดตลอดไปเรื่อยเปื่อยมาพาก็วนไปเรื่อยทั้ง
หลงทางมาขี่ไปได้ผ่านไปได้ไหมเนี่ย ผมผมจะขี่ผ่านไปได้เนาะ
ทั้งนี้ทั้งเพลียอายุเพิ่มขึ้นทุกวันอยู่นิ่งสมั่งทำได้ไหมเนี่ย
กลัวกลัววัวมันตื่น เออเดี๋ยวมันแหวกให้นะ
เพลีย
ขอบคุณครับหลงทางมา
เที่ยวได้เที่ยวดีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาความแก่ชาได้ชาก็เพิ่มขึ้นทุกปี พอออกไปก็ทำตัวได้ดีความป่วยไม่มีความเจ็บก็ไม่มา ชีวิตวัยรุ่นตอนปลายช่างหน้ามันไส้ขัดหูขัดตา